มีเมนูอะไรบ้างวันนี้
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย เอาผัดไดโนเสาร์จานหนึ่งนะ
แต่ข้าไม่รู้สามารถ
อ่ะกี่บาท
แล้ว
สวัสดี จุงกะจำเรียบสรู สบายดีพี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับ ก็พาพี่น้องนะครับ มาย้อนอดีตดูเด็กๆเล่น บ้านน้อยกันนะครับ เล่นขายของกันตามภาษาเด็กน้อยนะครับ ซึ่งวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ค่อนข้างจะหาดูยากแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นโทรศัพท์กันนะครับ อันนี้นะก็เป็นวิธีการเล่นของเด็กๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นเราสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ไม่มีของเล่นไม่มีโทรศัพท์อะไรดูก็จะเล่นกันแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การเล่นขายของเล่นบ้านน้อยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์อีกแบบหนึ่งให้กับเด็กๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับพ่อแม่ นะควรสนับสนุนนะครับ ให้ลูกนะครับ รู้จักมาเล่น รู้จักการคิด นะครับ ไม่ใช่ว่าเช้ามาก็พากันเล่นเกมโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับแบบนี้จะเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตไปในตัวนะครับนี่ ดูที่เด็กเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์ของเขามาทำร้านเนี่ยหาเก็บเศษไม้เก็บของเล่น มาเล่นขายของกันเนี่ยทำร้านเป็นของตัวเอง ซึ่งวิถีชีวิตนี้นะครับ หาดูยากแล้วที่เด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้จะมาเล่น เฮือนน้อยนะ เล่นขายของกันแบบนี้นะครับ ว่าเราควรสนับสนุนเด็กนะครับ เห็นเขาเล่นแบบนี้แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมเล่นกับเด็กๆเขาด้วย แม่ค้าขายอะไรวันนี้
ผัดกะเพราไข่ดาว
ผัดกะเพราไข่ดาว เดี๋ยวเอาผัดกะเพราไข่ดาวจานหนึ่งนะ
ได้เลย
แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ขายอะไรพ่อค้า
ไข่วุ้นเส้น
โอ้ขายวุ้นเส้นโอ้ไหนลองทำมาชิมสักถ้วยดิวุ้นเส้น โอ้มีลูกค้ามานั่งรอด้วย โอ้มีลูกค้ามาซื้อด้วย ทำเร็วๆนะกำลังหิวเลยเนี่ย โอ้ตกแต่งร้านได้สวยมากเลยพ่อค้าเนี่ย แม่ค้าทางนี้เร็วๆนะ มาซื้ออะไรครับเนี่ย มาซื้ออะไร ลูกค้าเนี่ย เอาอะไรสั่งเลยสั่งเขาเลย เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าเขาจะทำให้ เนี่ยนะครับจินตนาการของเด็กๆนะครับนี่เขาก็มีจินตนาการของเขาเล่น เก็บ ของใกล้ๆตัวนะครับจากธรรมชาตินะครับมาทำมาเล่นกันนะครับซึ่งการเล่นแบบนี้นะครับเด็กในเมืองนี่เล่นไม่ได้เลยนะครับนี่ จินตนาการต้องมาก่อนนะครับเป็นการเสริมสร้างความคิดความอ่าน ของเด็กๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เขาเล่นเขารู้จักคิดรู้จักทำ สามารถที่จะนำไป ประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตตอนที่เขาโตขึ้นไปได้การเล่นแบบเก่าสมัยเด็กรุ่นสมัยก่อนนะครับตอนนี้ก็ เลือนจางหายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ว่าจะเป็นการเล่นตีจับ เล่นทอยเส้นกระโดดเส้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็เด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่รู้ ก็ไม่เล่นกันแล้วนะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่มีโอกาสนะครับที่จะ พาเขาเล่น นะครับ บอกเขาให้เรียนรู้ถึงวิธีการเล่น ในแบบสมัยเก่าสมัยโบราณสมัยแต่ก่อนนี้นะครับ เพื่อเป็นการสืบทอดการละเล่นของเด็ก ให้สามารถที่อยู่ยั่งยืนไปได้ ต่อไปนะครับ มันเป็นภูมิปัญญาการละเล่นนะครับ ของคนรุ่นเก่า ซึ่งเราก็ควรที่จะสืบทอดนะครับให้กับเด็กรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ได้รู้จักเล่นกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับที่เดินออกมาเห็นนะครับเด็ก น้อยนะครับเล่นอยู่หน้าบ้านพอดี ก็มีโอกาสได้ย้อนวัยนะครับ ย้อนวัยย้อนยุคการละเล่นของ เด็กๆในสมัยก่อนนะครับนี่ ซึ่งก็อย่างที่ว่าอย่างที่บอกไว้นะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากนะครับเพราะเด็กทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ตื่นเช้ามาก็จับโทรศัพท์นั่งเล่นเกม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับการเล่นกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยมันก็เป็นยุคสมัยของเขา แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ควรแบ่งเวลาให้เขาเล่น เล่นแบบ เทคโนโลยีโทรศัพท์นี้ก็เล่นได้แต่แบ่งเวลาแล้วก็มีเวลาให้เขาเล่นแบบใช้จินตนาการแบบนี้ มันก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างความคิด ให้เขารู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหานะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์ กับเขาเองนะครับในวันเวลา ที่เขาโตขึ้นไปในอนาคต เขาก็ได้ผ่านได้มีประสบการณ์ ที่จะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตนะครับช่วยเอาชีวิตตัวเองให้รอดได้นะครับนี่ มันก็เป็นการเล่นที่สนุกสนาน นี่ตอนนี้แม่ค้ากำลังผัดกะเพราอยู่นะครับนี่ เร็วๆนะแม่ค้ากำลังกินรอกินอยู่ในหิวแล้ว <laughs> โอ้ยมีเครื่องปรุงด้วยนี่เห็นไหมจินตนาการของเด็กเขาก็ เก็บกระป๋องกระป๋อง เก็บของเก่านะครับที่ทิ้งแล้วเป็นขยะเนี่ยเขาก็เอามา ประดิษฐ์ประดอยนะครับ เป็นเหมือน ของในครัวเอามาใช้ นี่มีครกมีสาก นั่งตามนั่งทำซึ่งเขาก็เห็นจากชีวิตประจำวันของเราที่
พวกเขามีแต่
ทำให้เขาเห็นในครัวเนี่ยนะครับ บางทีในครัวเขาก็อาจจะไม่ได้ไปได้ทำจริงนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวแป๊บ
เขาก็มาเล่นแบบนี้แหละ ตามจินตนาการที่เขาเคยได้เห็น โตไปนะครับแน่นอนเขาไม่มีอดแน่นะครับเด็กกลุ่มนี้ อย่างน้อยก็หิวข้าวก็รู้จักการคิด หาทำกับของกับข้าวหา บักฮงมาตรงมาตามกินกันได้เอาชีวิตรอดกันได้นะครับ ควรส่งเสริมนะครับผู้ใหญ่ เขาก็เดินหาของเล่นนะครับอะไรที่พอจะหยิบจับได้มาเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อหานะครับ ก็ดีอีกอย่างโดยที่ของเล่นพวกนี้เขาไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องเสียเงิน ที่จะไปหาซื้อเอามาเล่นนะครับเหมือนสมัย ทุกวันนี้นะครับ เราก็เก็บของเก่าของทิ้งนะครับเอามาประยุกต์ใช้เล่นสนุกสนานกันได้
ที่ไหนรู้นะ
คลิปนี้นะครับก็พา FC นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนักนะครับแต่ก็พา FC นะครับมาดูย้อนยุควิธีการเล่นของเด็ก ในสมัยก่อนนะครับ แต่เป็นการนำมาเล่นใหม่ของเด็กสมัยใหม่นะครับในยุคปี 2023 นี้นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะว่าเอ้ยมันได้สูญหายไปนานแล้วนะครับ แต่ยังมีนะครับบางพื้นที่นะครับเด็กๆของเราก็ยัง รู้จักเอามาเล่น สนุกสนานเสริมสร้างทักษะของเขาเองได้ ก็คลิปนี้ครับก็ เอาการลักเล่นนะครับของเด็กๆให้ FC ได้ดูกันเผื่อที่อาจจะคิดถึงหวนถึงความหลังในสมัยก่อนนะครับ <laughs> ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องบ้านนอกเซาะกราว by Siraphob ของเรานะครับ ซึ่งในการทำคลิปของช่องบ้านนอกเซาะกราว by Siraphob ก็ ไม่เจาะจงนะครับ
ชวนบอก
ว่าจะเป็นคลิปแนวไหนก็จะเป็นคลิปทั่วไปนะครับที่เรา ได้พบเจอสถานการณ์ นะครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามช่องอยู่ก็สามารถย้อนกลับไปดูนะครับคลิปของช่องได้ ซึ่งตอนนี้ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ 6 7 10 คลิปแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปโดยรวมๆทั่วไปครับ ไม่เจาะจงว่าจะเน้นไปทางด้านไหนนะครับ แต่หลักๆที่เยอะหน่อยก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงวัว ก็จะลงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของคลิป ก็ มีอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งนี่เหมือนกันนะครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะได้ถ่ายคลิปพวกนี้ลงค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็มีคลิปทั่วไปนะครับ ผสมประสานกันไปนะครับสำหรับท่านที่ชอบในแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ